จังหวัดมหาสารคาม โดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน สาขามหาสารคาม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกา ร่วมพิธีแห่ผ้าพระกฐินพระราชทาน จากบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคาม ผ่านหอนาฬิกา หน้าธนาคารกรุงเทพสาขามหาสารคาม มุ่งหน้าไปยังวัดมหาชัยพระอารามหลวง เวลา สิบนาฬิกา ร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน การแต่งกาย ข้าราชการสวมชุดปกติขาวหรือชุดสากลนิยม ประชาชนแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยหรือชุดสุภาพ